เปิดภาคต่อเหตุการณ์ชีวิตส่วนตัวในญี่ปุ่นของเจชนาธิปเผยหมดเปลือกเมาเรื่องราวการใช้ชีวิตที่แตกต่างกับคนญี่ปุ่น ไปเที่ยวกับทำงานต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไปทำงานที่ญี่ปุ่นดีกว่าจริงหรือไม่
เอออยากคุยถึงคนญี่ปุ่นด้วยว่าเป็นยังไงอยู่ที่นู่นปรับตัวยังไงเพราะว่ามันตรงกันข้ามกับคนไทยเหมือนกันเนาะ
ได้ครับ ยิ่งไม่เกี่ยวฟุตบอลเนี่ย ถ้าเรื่องใช้ชีวิต หรือว่าคนญี่ปุ่นเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกเวลาไปไหนมาไหนอะไรยังไง หรือ มันมีคำเปรียบเทียบค่อนข้างเยอะครับ คือ
เนี่ย
ณตอนเนี้ย คนไทยอ่ะ
อืม
ชอบคิดว่าประเทศไทยอ่ะไม่ดี จริงๆแล้วเนี่ย
นี่แหละ
ผมว่า เราโชคดีนะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยจะบอกให้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นไม่ดีนะ ผมคนไทยไง อยากกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่ามันจะมีมุมมองหลายๆมุมมองมาทำงานที่ญี่ปุ่นดีกว่าจริงเหรอ
วันอังคารนี้พูดคุยกันสดๆ กับเจชนาธิปในตีสิบเดย์ไลฟ์เยียวยาใจไปด้วยกัน ห้ามพลาดนะคะ